นั่น เสียงเปิ้นปล่อยน้ำ คลับคลับคลับ เขียดนึกว่าฝนตกมันร้องรับเลย ออบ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  ฮะ มันนึกว่าฝนตก มันแคท มันรีบร้องใหญ่เลยออบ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  ฟังเสียงกบมันร้อง มันนึกว่า ฝนตก ที่ไหนได้เปิ้น ปล่อยน้ำจาก การชะล้าง น้ำนี่คือน้ำบำบัดจาก การชะล้างของ บ่อ ประปา ชุมชนนะครับ ที่เปิ้นปล่อยลงตรงนี้ ส่วนนี้คือบัวเจ้าปรีชา ร่วงโรยใบไปหน่อยนึง อีกหน่อยก็บานสะพรั่งแล้ว